ในปัจจุบันเนี่ยเราสื่อสารกันแบบ peer to peer นะครับผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน Facebook หรือแอปพลิเคชัน Line เป็นต้นนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าเป็นการสื่อสารที่แทบไม่มีค่าใช้จ่ายหรือไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ สวัสดีครับ ในตอนที่แล้วเราได้พูดถึง digital economy นะครับในเรื่องของ peer to peer ซึ่งเราก็ได้รู้จัก peer to peer กันไปแล้วนะครับ ในตอนนี้เราก็จะได้มาพูดถึงเรื่องของข้อได้เปรียบของ peer to peer เมื่อเทียบกับธุรกิจยุคดั้งเดิมนะครับ ซึ่งก็จะมี 3 เรื่องนะครับ ในเรื่องแรกในเรื่องของการบริหารความเสี่ยง ส่วนเรื่องที่ 2 เป็นเรื่องของต้นทุน และเรื่องที่ 3 เป็นเรื่องของ personalization นะครับ เชิญติดตามกันได้เลยครับ ในประเด็นข้อได้เปรียบเรื่องการบริหารความเสี่ยงของธุรกิจ peer to peer ต่อธุรกิจดั้งเดิมนะครับ เนื่องจากธุรกิจดั้งเดิมเนี่ยจะต้องมีการลงทุนขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นกรณีของธุรกิจสื่อสาร ซึ่งจะต้องลงทุนในส่วนของสำนักพิมพ์สำนักข่าวครับหรือว่าธุรกิจค้าปลีกจะต้องมีการลงทุนในห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ รวมทั้งธุรกิจของที่พักอาศัย ซึ่งจะต้องมีการลงทุนในการสร้างโรงแรมขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับ ทีนี้ผมก็จะยกตัวอย่างความได้เปรียบในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงของธุรกิจแบบ peer to peer ในส่วนของที่พักอาศัยนะครับ ในส่วนของโรงแรมเนี่ย โรงแรมมีค่าใช้จ่ายหลักๆ อันหนึ่งที่ใหญ่มากก็คือการคืนเงินต้นและดอกเบี้ยให้กับสถาบันการเงินที่ไปกู้เงินมาสร้างโรงแรมนะครับ ขณะที่ธุรกิจแบบ peer to peer ของ Airbnb เนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนนี้นะครับ ในภาวะวิกฤตนะครับ ซึ่งไม่มีรายได้เข้ามาอย่างเช่นภาวะของโควิดในช่วงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าคนที่เดือดร้อนก็จะเป็นในส่วนของโรงแรมนะครับ เนื่องจากไม่มีรายได้ขณะที่มีรายจ่ายนะครับ ขณะที่ peer to peer แบบ Airbnb เนี่ยไม่มีรายได้และไม่มีรายจ่ายนะครับ นั่นก็จะเห็นว่าธุรกิจของ Airbnb เนี่ยมีความยืดหยุ่นในการบริหารความเสี่ยงที่ดีกว่านั่นเองนะครับ นั่นก็เป็นข้อดีหรือข้อได้เปรียบของการบริหารความเสี่ยงในส่วนของธุรกิจแบบ peer to peer ครับ ข้อดีเรื่องต้นทุน เมื่อเราไปดูในส่วนของธุรกิจสื่อสารเนี่ย เราก็เห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยเราสื่อสารกันผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์ม อย่างเช่น Facebook Line อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งเป็นการสื่อสารมวลชนที่แทบไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ หรือจะเรียกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเลยก็ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่อายุ 30 หรือ 35 ขึ้นไปเนี่ย เราก็จะจำได้ว่าเราต้องมีค่าใช้จ่ายในการติดตามข่าวสารในสังคมนะครับ โดยการควักกระเป๋าซื้อหนังสือพิมพ์นะครับ เล่มละประมาณ 20 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายในการติดตามข่าวสารใน 2 ยุคเนี่ยก็จะเห็นว่าต้นทุนแบบ peer to peer เนี่ยมีต้นทุนที่ถูกกว่ามากมายนะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ในเรื่องของตลาดค้าปลีกเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีคำพูดที่ว่า ไปดูของหรือไปดูตัวอย่างสินค้าที่ห้างกัน แล้วก็กลับมาสั่งสินค้าจากแพลตฟอร์มออนไลน์อย่างเช่น Shopee Lazada อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นก็จะบ่งบอกต้นทุนของแพลตฟอร์ม Shopee Lazada ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มของ Peer-to-Peer เนี่ยมีความได้เปรียบทางด้านต้นทุนต่อธุรกิจยุคดั้งเดิมครับ ข้อได้เปรียบอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือข้อได้เปรียบในเรื่องของ personalization หรือบางคนอาจจะใช้คำว่า customization ซึ่งก็คือการสนองความต้องการของผู้บริโภคนะครับในรายละเอียดได้แบบรายบุคคล อาจจะยกตัวอย่างในธุรกิจอาหารนะครับ ซึ่งถ้าเป็นธุรกิจอาหารเนี่ย เราจะต้องมีศูนย์กลางขนาดใหญ่นะครับในการผลิตอาหาร เช่นโรงงานผลิตอาหารกระป๋องอย่างนี้เป็นต้น เมื่อเทียบกับ peer to peer เนี่ยก็อาจจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดว่าเป็น ป้าขายอาหารอยู่ข้างทาง ในส่วนของ โรงงานเนี่ยจะแบ่งประเภทของอาหารอาจจะเป็น 5 ชนิด 10 ชนิดก็ตามนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะสนองความต้องการของผู้บริโภคได้เป็นรายบุคคลนะครับในรายละเอียด แต่ขณะเดียวกันเนี่ย ร้านขายอาหารที่คุณป้าข้างทางเนี่ยสามารถที่จะสั่งได้ว่าขอข้าวน้อย เผ็ดน้อย ขอกระเทียมเยอะๆ ขอไม่ใส่ผงชูรสอะไรเงี้ยหรือต่างๆอีกมากมายนะครับ สามารถที่จะ สั่งและผู้ผลิตซึ่งเป็นบุคคลนะครับ สามารถที่จะสนองตอบความต้องการรายบุคคลนั้นได้เสมอนะครับ นั่นก็เป็นข้อดีของ peer to peer 3 เรื่องนะครับ ซึ่งก็คือเรื่องของการบริหารความเสี่ยง ในเรื่องของต้นทุนและเรื่องของ personalization สำหรับตอนนี้ก็เรียกว่าจบนะครับในเรื่องของ peer to peer ตอนหน้าเราก็จะขึ้นต้น Digital Economy อีกเรื่องหนึ่งนะครับในเรื่องของ Sharing Economy ครับ Sharing Economy เป็นความพยายามที่จะนำเอาทรัพยากรที่มีอยู่แล้ว มาใช้ประโยชน์ให้ได้มากกว่าเดิม รวมทั้งใช้ประโยชน์ให้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อันจะก่อประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นให้กับผู้ทำธุรกิจ ผู้บริโภค รวมทั้งสังคมโดยรวม